พระเจ้าวิเทหราชได้ทรงสดับคำของทูตก็ทรงโสมนัสเสด็จไปด้วยราชบริพารเป็นอันมากพร้อมด้วยจตุรงคเสนาเสด็จไปสู่นครอันมั่งคั่งที่มโหสถสร้างไว้ในแคว้นกัปปิละเพื่อทอดพระเนตรพาหนะอันหาที่สุดมิได้ พระเจ้าวิเทหราชเสด็จไปโดยลำดับถึงฝั่งคงคา ลำดับนั้นพระมหาสัตว์ก็ไปรับเสด็จให้เข้าสู่นครที่ตนสร้าง พระราชาเสด็จไปสู่ปราสาทอันประเสริฐในนครนั้น สนานพระวรกาย ทรงแต่งพระองค์แล้วเสวยโภชนาหารมีรสอันเลิศทรงพักผ่อนหน่อยหนึ่งแล้ว เวลาเย็นทรงสั่งราชทูตไปยังสำนักพระเจ้าจุลนีเพื่อให้ทรงทราบว่าพระองค์เสด็จมาถึงแล้ว ทรงส่งพระราชสารไปถวายพระเจ้าจุลนีพรหมทัตว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า หม่อมฉันมาเพื่อถวายบังคมพระยุคลบาทของพระองค์ ขอพระองค์โปรดพระราชทานพระราชธิดาผู้งดงามทั่วองค์ประดับด้วยราชาลังการล้วนแต่ทองคำ ห้อมล้อมด้วยหมู่นางข้าหลวงให้เป็นมเหสีของหม่อมฉันณบัดนี้เถิด พระเจ้าวิเทหราชมีพระชนแก่กว่าพระเจ้าจุลนี พระเจ้าจุลนีไม่พอที่จะเป็นแม้เพียงพระโอรสของพระเจ้าวิเทหราช แต่พระเจ้าวิเทหราชหมกมุ่นไปด้วยกิเลส จึงทรงดำริว่าพระเจ้าจุลนีเป็นพระสัสุระที่เราผู้เป็นพระชามาตาควรถวายบังคม ไม่ทรงทราบความคิดของพระเจ้าจุลนีจึงทรงส่งสารถวายบังคมไป ฝ่ายพระเจ้าจุลนีได้ทรงสดับถ้อยคำของราชทูตก็ทรงโสมนัสดำริว่า บัดนี้ปัจจามิตรของเราจะไปข้างไหนพ้น เราจะตัดศีรษะเขาทั้งสองคนแล้วดื่มชัยบาล เมื่อจะทรงแสดงพระโสมนัสส่วนเดียวให้ปรากฏ จึงพระราชทานรางวัลแก่ราชทูต และตรัสคาถาเป็นลำดับมาว่า ดูก่อนพระเจ้าวิเทหราชพระองค์เสด็จมาดีแล้วเสด็จมาแต่ไกลก็เหมือนใกล้ พระองค์หาฤกษ์อาวาหมงคลไว้ หม่อมฉันจะถวายพระราชธิดาประดับด้วยราชาลังการล้วนแต่ทองคำ ห้อมล้อมด้วยหมู่นางข้าหลวงแด่พระองค์ในคาถานั้นพระเจ้าจุลนีได้สดับสารของพระเจ้าวิเทหราชแล้ว ตรัสเรียกพระเจ้าวิเทหราชนั้นดุจเสด็จอยู่เฉพาะพระพักตร์ว่าเวเทหะ อีกในหนึ่งทรงสั่งให้ราชทูตไปทูลว่า พระเจ้าพรหมทัตจุลนีตรัสอย่างนี้จึงตรัสอย่างนี้ ราชทูตได้ฟังดังนั้นจึงไปเฝ้าพระเจ้าวิเทหราชกราบทูลว่า ข้าแต่สมุติเทพขอพระองค์ทรงหาฤกษ์ที่สมควรแก่การพระราชพิธีอาวาหมงคล พระเจ้าจุลนีจะถวายพระราชธิดาแด่พระองค์ พระเจ้าวิเทหราชจึงส่งราชทูตไปอีกว่า วันนี้แหละฤกษ์ดี ลำดับนั้นพระเจ้าวิเทหราชก็ได้ทรงหาพระฤกษ์ ครั้นหาพระฤกษ์ได้แล้วได้ทรงส่งพระราชสารไปถวายพระเจ้าพรหมทัตว่า ขอพระองค์โปรดพระราชทานพระราชธิดาผู้งดงามทั่วองค์ ประดับด้วยราชาลังการล้วนแต่ทองคำอ้อมล้อมด้วยหมู่นางข้าหลวงให้เป็นมเหสีของหม่อมฉันณบัดนี้เถิด ฝ่ายพระเจ้าจุลนีตรัสตอบว่า หม่อมฉันจะถวายพระราชธิดาผู้งดงามทั่วองค์ประดับด้วยราชาลังการล้วนแต่ทองคำอ้อมล้อมด้วยหมู่นางข้าหลวงแด่พระองค์ในบัดนี้ ครั้นพระเจ้าจุลนีตรัสคาถานี้แล้วตรัสลวงว่าจะส่งไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ดังนี้ได้ประทานสัญญาแก่พระราชาร้อยเอ็ดว่า ท่านทั้งปวงกับเสนาสิบแปดอักโขพินีจงเตรียมออกรบ วันนี้เราจะตัดศีรษะข้าศึกทั้งสอง พรุ่งนี้จะได้ดื่มชยาบาล พระราชาร้อยเอ็ดเหล่านั้นทั้งหมดก็ออกในขณะนั้นทีเดียว ฝ่ายพระเจ้ากรุงปัญจาละเมื่อจะเสด็จออกทำการยุทธก็ยังพระนางสลากเทวีผู้พระราชมารดา พระนางนันทาเทวีผู้พระมเหสี พระปัญจาลจันทะผู้ราชโอรสก็นางปัญจาลจันทีผู้พระราชธิดารวมสี่องค์ให้อยู่ในตำหนักเดียวกันกับนางสนมทั้งหลายจึงเสด็จออกสงคราม ฝ่ายมโหสถบรมโพธิสัตว์ ทำราชสักการะเป็นนักหนาแด่พระเจ้าวิเทหราชพร้อมพวกเสนาที่โดยเสด็จ ชนบางพวกดื่มสุรา บางพวกเคี้ยวกินมัจฉมังสาหารบางพวกเหน็ดเหนื่อยก็นอนเพราะมาแต่ทางไกล ฝ่ายพระเจ้าวิเทหราชทรงพาอาจารย์ทั้งสี่มีเสนกะเป็นต้น ประทับนั่งณพื้นพระราชมณเฑียรที่ตกแต่งแล้วท่ามกลางราชบริพาร ฝ่ายพระเจ้าจุลนีล้อมนครที่พระเจ้าวิเทหราชประทับ ให้ติดต่อกันสามชั้นย่นเข้าเป็นสีด้วยกองทัพสิบแปดอักขูพินี มีคนจุดคบเพลิงนับด้วยแสนแสน ครั้นอรุณขึ้นก็เตรียมยึดเมืองตั้งอยู่ มโหสถรู้ความก็ส่งโยธาสามร้อยคนของตนไปสั่งว่าเจ้าทั้งหลายจงไปตามทางอุโมงค์จับราชมารดามเหสีราชบุตรและราชธิดาของพระเจ้าจุลนีมาทางอุโมงค์อย่าให้อยู่นอกประตูมหาอุโมงค์ให้อยู่ภายในอุโมงค์ ตั้งรักษาอยู่จนกว่าข้าจะมา จึงนำออกจากอุโมงค์ ให้อยู่ในโรงกว้างใหญ่ในการเมื่อข้าไป ชนเหล่านั้นรับคำสั่งมโหสถก็ไปทางอุโมงค์เปิดไม้ลาดไว้ที่เชิงบันได แล้วมัดมือเท้าคนรักษาในที่เชิงบันไดหัวบันไดและพื้นตำหนักและนางบำเรอมีนางค่อมแคระเป็นต้น แล้วปิดปากชนเหล่านั้นให้อยู่ในที่กำบังนั้นๆแล้วเคี้ยวกินเครื่องเสวยที่จัดไว้ถวายพระเจ้าจุลนี ทิ้งของอะไรอะไรเสีย ทำลายภาชนะทำให้ป่นปี้เสีย แล้วขึ้นสู่เบื้องบนปราสาท การนั้นพระนางสลับเทวีทรงสำคัญว่าที่ไหนจะมีใครรู้จักพระนันทาเทวีราชบุตรราชธิดา เหตุอะไรจะเกิดมีจึงให้บรรทมอยู่ณพระยี่ผู้เดียวกันกับพระองค์ โยธาเหล่านั้นยืนร้องเรียกที่ประตูห้อง พระนางจึงออกมาตรัสถามว่าทำไมพ่อ โยธาเหล่านั้นจึงแซงทูลว่า ข้าแต่พระเทวี พระราชาของพวกเรายังพระเจ้าวิเทหราชกับมโหสถให้ถึงความสิ้นชีวิตแล้ว แวดล้อมด้วยพระราชาร้อยเอ็ดเป็นเอกราชในสกลชมพูทวีปดื่มชัยบาลด้วยพระเกียรติยศใหญ่ สั่งข้าพระองค์ทั้งหลายมาเพื่อพาเสด็จไปทั้งสี่พระองค์ พระราชมารดาเป็นต้นทรงเชื่อ จึงเสด็จลงจากปราสาทถึงเชิงบันได โยธาเหล่านั้นก็พาเสด็จไปเข้าทางอุโมงค์ พระราชมารดาเป็นต้นตรัสว่าข้าอยู่ในสถานที่นี้ สิ้นกาละเท่านี้ยังไม่เคยลงสู่ทางนี้ โยธาเหล่านั้นทูลว่าข้าแต่พระเทวีเจ้า ชนทั้งปวงหาได้ลงสู่ทางนี้ไม่ เพราะทางนี้เป็นทางมงคล วันนี้พระราชาตรัสสั่งให้นำเสด็จโดยทางนี้ เพราะเป็นวันมงคล พระราชมารดาเป็นต้นทรงเชื่อ ลำดับนั้นโยธาบางพวกพาพระราชมารดาเป็นต้นมาบ้าง บางพวกกลับไปเปิดคลังรัตนะในพระราชนิเวศ ถือเอาทรัพย์ตามปรารถนามาบ้าง ฝ่ายพระราชมารดาเป็นต้นเบื้องหน้าแต่จะถึงมหาอุโมงค์ เห็นอุโมงค์ราวกับเทพสภาอันประดับแล้ว ก็ทรงสำคัญว่าจัดไว้เพื่อประโยชน์แด่พระราชา ลำดับนั้นโยธาเหล่านั้นพาพระราชมารดาเป็นต้น ไปสู่สถานที่ใกล้มหาคงคา ให้ประทับในห้องอันตกแต่งแล้วภายในอุโมงค์ พวกหนึ่งอยู่รักษา พวกหนึ่งไปแจ้งการที่ได้นำพระราชมารดาเป็นต้นมาแล้วแก่มโหสถโพธิสัตว์ มโหสถได้ฟังคำของโยธาเหล่านั้นก็มีความโสมนัสว่า บัดนี้ความปรารถนาของเราจะถึงที่สุด จึงไปเฝ้าพระเจ้าวิเทหราช ยืนอยู่ณที่ควรส่วนหนึ่ง ฝ่ายพระเจ้าวิเทหราชทรงดำริว่า พระเจ้าจุลนีจักนำพระราชธิดามาให้เราบัดนี้ ก็เสด็จลุกจากราชบัลลังก์ทอดพระเนตรทางช่องพระแกล เห็นพระนครมีแสงสว่างเป็นอันเดียวกันด้วยคบเพลิงนับด้วยแสนดวง ไม่ใช่แสนเดียว อันกองทัพใหญ่ล้อมรอบแล้ว ก็ทรงฉงนสนเท่รำพึงว่า นั่นอะไรกันหนอ เมื่อจะทรงหารืออาจารย์ผู้บัณฑิตทั้งหลายจึงตรัสว่า กองช้าง กองม้า กองรถ กองราบ อันเป็นกองทัพสวมเกราะตั้งอยู่ จุดคบเพลิงสว่างไสว บัณฑิตทั้งหลายย่อมสำคัญอย่างไรกันหนอ พระเจ้าจุลนีโปรดปรานดูกริ้วพวกเรา บัณฑิตทั้งหลายเข้าใจกันอย่างไรหนอ อาจารย์เสนกะได้ฟังตรัสถามจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า ขอพระองค์อย่าทรงวิตกเลย คบเพลิงมากเหลือเกินปรากฏอยู่ ชรอยพระเจ้าจุลนีจะพาพระราชธิดามาถวายพระองค์ ฝ่ายอาจารย์ปุกุสะกราบทูลว่า พระเจ้าจุลนีจักทรงอารักขาเพื่อทรงทำอาคันตุกะสักการะแด่พระองค์ บัณฑิตทั้งสี่เหล่านั้นชอบใจอย่างใดก็กราบทูลอย่างนั้นด้วยประการฉะนี้ ฝ่ายพระเจ้าวิเทหราชเมื่อได้ทรงสดับเสียงคนในกองทัพบอกสั่งกันว่า เสนาทั้งหลายจงตั้งอยู่ในที่โน้น ท่านทั้งหลายจงรักษาในที่โน้นอย่าประมาท แต่ทอดพระเนตรเห็นเสนาผู้สอดเกราะ ก็เป็นผู้อันมรณะภัยคุกคาม เมื่อทรงหวังสดับถ้อยคำแห่งพระมหาสัตว์จึงตรัสว่า กองช้างกองม้ากองรถกองราบอันเป็นกองทัพสวมเกราะตั้งอยู่ จุดคบเพลิงสว่างไสว ดูก่อนมโหสถบัณฑิต พวกนั้นจะทำอะไรกันหนอ พระมหาสัตว์ได้ฟังพระราชดำรัสดังนั้นจึงคิดในใจว่า เราจะทำพระราชาผู้อันธพาลนี้ให้สะดุ้งสักหน่อย ภายหลังจึงแสดงกำลังปัญญาของเราให้ปรากฏ ทำให้พระองค์เบาพระหฤทัย คิดเช่นนี้แล้วจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า พระเจ้าจุลนีพรหมทัตมีกำลังมาก ล้อมพระองค์ไว้ประทุษร้ายพระองค์ รุ่งเช้าจักปลงพระชนพระองค์ คนเหล่านั้นทั้งหมดมีพระเจ้าวิเทหราชเป็นต้น ก็ตกใจกลัวตาย พระราชาพระโสแห้ง พระเกระไม่มีในพระโอษฐ์ เกิดเร่าร้อนในพระสรีระ พระองค์ทรงกลัวต่อมรณภัย คร่ำครวญตรัสว่า ใจของเราสั่นและปากก็แห้งผาก เราเป็นเหมือนถูกไฟไหม้กลางแดด ไม่บรรลุถึงความเย็นใจ เตาของช่างทองรุ่งเรืองภายในไม่รุ่งเรืองภายนอกฉันใด ใจของเราย่อมเร่าร้อนอยู่ภายในไม่ปรากฏภายนอกฉันนั้น พระมหาสัตว์ได้ฟังพระเจ้าวิเทหราชทรงคร่ำครวญ คิดว่า พระราชานี้เป็นอันธพาล ไม่ทำตามคำของเราในวันอื่นๆ เราจะข่มพระองค์ให้ยิ่งขึ้น จึงทูลว่า ข้าแต่บรมกษัตริย์ พระองค์เป็นผู้ประมาทแล้วเป็นไปล่วงความคิด มีความคิดทำลายเสียแล้ว บัดนี้บัณฑิตทั้งสี่ผู้มีความคิดจงป้องกันพระองค์เถิด พระองค์ไม่ทรงทำตามคำของข้าพระองค์ผู้เป็นอมาตย์ ใคร่ประโยชน์แสวงหาความเกื้อกูล ทรงยินดีแล้วด้วยพระปีติอันเศร้าหมองของพระองค์ ดุจมฤตตกหลุมฉะนั้น ปลาอยากกินของสดคือเหยื่อ ย่อมกลืนเบ็ดอันงอซึ่งปิดไว้ด้วยเนื้ออันเป็นเหยื่อ มันย่อมไม่รู้ความตายของตนฉันใด ข้าแต่พระราชา พระองค์เป็นผู้มีความปรารถนาในกาม ย่อมไม่ทรงทราบพระราชธิดาของพระเจ้าจุลนีผู้เป็นดุจเหยื่อ ราวกับปลาไม่รู้จักเหยื่อคือความตายของตนฉันนั้นนั่นเทียว ถ้าพระองค์เสด็จนครปัญจาละจะต้องสละพระองค์ทันที ภัยใหญ่จับถึงพระองค์ ดุจภัยมาถึงมฤตตัวตามไปถึงทางประตูบ้านฉะนั้น ข้าแต่พระจอมประชา บุรุษผู้ไม่ประเสริฐเป็นเหมือนงูอยู่ในพุกพึงกัดเอา ผู้มีปัญญาไม่พึงทำไมตรีกับบุรุษเช่นนั้น เพราะการคบบุรุษชั่วเป็นทุกข์โดยแท้ ข้าแต่พระจอมประชากร บุรุษผู้มีศีลเป็นพหูสูตรนี้ พึงรู้คุณแห่งไมตรีนั้นกับบุรุษนั้นนั่นเทียว เพราะการคบสัตบุรุษทั้งหลายเป็นสุขโดยแท้ ข้าพระองค์นับอุปมาแม้นี้ถวายพระองค์ไม่ใช่เพียงเท่านี้อย่างเดียวเท่านั้น บุรุษผู้ไร้ความละอายมีชาติของคนชั่วเช่นพราหมณ์เกวัต พระองค์ไม่ควรทำมิตรธรรมกับคนเช่นนั้น แต่พระองค์ทรงมีเมตตาพราหมณ์เกวัต ถือคำของเขา ขึ้นชื่อว่าการสมาคมกับคนเห็นป่านนี้ทำครั้งเดียวก็เป็นทุกข์ เพราะนำทุกข์ใหญ่มาทั้งในโลกนี้ทั้งในโลกหน้า ลำดับนั้นมโหสถข่มพระเจ้าวิเทหราชยิ่งขึ้น ได้หวังว่าพระองค์จะไม่ทรงทำอย่างนี้อีก เมื่อจะนำพระดำรัสที่ตรัสไว้ในการก่อนมาแสดงจึงทูลว่า ข้าแต่พระราชา พระองค์เป็นคนเขลาบ้าน้ำลาย ที่กล่าวถึงเหตุแห่งการได้รัตนะสูงสุดในสำนักข้าพระองค์ ข้าพระองค์เจริญด้วยหางไถจะรู้จักความเจริญเหมือนคนอื่นเขาได้อย่างไร ท่านทั้งหลายจงใส่คอมโหสถนี้ให้หายไปเสียจากแว่นแคว้นของเรา เพราะเขาพูดเป็นอันตรายแก่การได้รัตนะของเรา ครั้นมโหสถกล่าวคาถาสองคาถานี้แล้วจึงกล่าวข่มอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้าข้าพระองค์เป็นบุตรคฤหบดีจะรู้จักความเจริญเหมือนคนอื่นๆมีเสนกะเป็นต้นผู้เป็นบัณฑิตของพระองค์ซึ่งรู้ความเจริญฉะนั้นได้อย่างไร วาทะนั้นไม่ใช่โคจรของข้าพระองค์ ข้าพระองค์รู้ศิลปะแห่งคฤหบดีแท้ ข้อความนี้ปรากฏแก่เสนกะเป็นต้นคนเหล่านั้นเป็นบัณฑิต วันนี้พระองค์ถูกกองทัพสิบแปดอโคพินีล้อมไว้ คนทั้งหลายนี้เสนกะเป็นต้นจงเป็นที่พึ่งของพระองค์ ก็พระองค์รับสั่งให้ใส่คอข้าพระองค์ฉุดออกไปเสียบัดนี้พระองค์ตรัสถามข้าพระองค์ทำไม พระเจ้าวิเทหราชได้ทรงสดับดังนั้นทรงดำริว่า มโหสถบัณฑิตกล่าวโทษที่เราทำไว้เท่านั้นเพราะเขารู้ภายในอนาคตนี้มาก่อนนั่นเองเพราะเหตุนั้นเขาจึงกล่าวข่มเราเหลือเกิน แต่เขาก็ไม่หยุดงานตลอดกาละเท่านี้เลย มโหสถนี้จะทำความสวัสดีแก่เราแน่แท้ ลำดับนั้นพระเจ้าวิเทหราชเมื่อจะยึดมโหสถเป็นที่พำนักจึงตรัสว่า ดูก่อนมโหสถ บัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่ทิ่มแทงพระโทษที่ล่วงไปแล้ว เจ้ามาทิ่มแทงข้าดุจม้าที่เขาผูกไว้ด้วยประตักทำไม ถ้าเห็นว่าเราจะพ้นภัยได้หรือเห็นว่าเราจะปลอดภัยได้ ก็จงสั่งสอนเราโดยความสวัสดีนั่นแหละ เจ้าจะทิ่มแทงเราพระโทษที่ล่วงไปแล้วทำไม ลำดับนั้นพระมหาสัตว์ดำริว่า พระราชาองค์นี้เป็นอันธพาลเหลือเกินไม่รู้จักบุรุษวิเศษ เราจะให้พระองค์ลำบากสักหน่อยหนึ่งแล้วจะเป็นที่พึ่งของพระองค์ภายหลัง ดำริชนี้แล้วทูลว่าข้าแต่บรมกษัตริย์กรรมของมนุษย์ที่เป็นไปล่วงแล้วทำได้ยากเป็นแดนเกิดที่ยินดีได้ยาก ข้าพระองค์ไม่สามารถจะปลดเปลื้องพระองค์ได้ขอพระองค์ทรงทราบเองเถิดช้างม้านกยักษ์ผู้มีฤทธิ์มียศสามารถไปได้ทางอากาศมีอยู่ช้างเป็นต้นซึ่งมีอิทธานุภาพเห็นป่านนั้นที่พระองค์มีอยู่ แม้เรานั้นก็พึงพาพระองค์ไปได้ ข้าแต่บรมกษัตริย์กรรมของมนุษย์ที่เป็นไปล่วงแล้วทำได้ยากเป็นแดนเกิดที่ยินดีได้ยากข้าพระองค์ไม่สามารถจะปลดเปลื้องพระองค์โดยทางอากาศได้ ข้าแต่พระมหาราชเจ้าขอพระองค์จงทรงทราบสิ่งที่ควรกระทำในเรื่องนี้เองเถิด พระเจ้าวิเทหราชทรงสดับคำของมโหสถดังนั้นก็จำนนประทับนั่งอยู่ ลำดับนั้นอาจารย์เสนกะคิดว่าบัดนี้ยกมโหสถบัณฑิตเสียที่พึ่งอื่นของพระราชาและของพวกเราไม่มี ก็พระราชาทรงฟังคำของมโหสถทรงครั่นคร้ามต่อมรณะภัยไม่ทรงสามารถจะตรัสอะไรอะไรได้ เราจะอ้อนวอนมโหสถบัณฑิตให้ช่วย เมื่อเสนกะจะอ้อนวอนได้กล่าวว่าบุรุษผู้ยังไม่เห็นฝั่งในมหาสมุทรได้ที่พำนักในประเทศใดเขาย่อมได้ความสุขในประเทศนั้นฉันใด ท่านมโหสถขอท่านได้เป็นที่พึ่งของพวกเราและของพระราชาฉันนั้น ท่านเป็นผู้ประเสริฐสุดกว่าพวกข้าพเจ้าเหล่ามนตรีขอท่านช่วยปลดเปลื้องพวกเราจากทุกข์เถิด อาจารย์เสนกะอ้อนวอนว่าเมื่อก่อนคราวกองทัพตั้งล้อมกรุงมิถิลาท่านได้ปลดเปลื้องพวกเราให้พ้นภัย แม้บัดนี้ก็ท่านนี่แหละจงช่วยปลดเปลื้องพวกเราให้พ้นจากทุกข์ ลำดับนั้นพระมหาสัตว์เมื่อจะข่มอาจารย์เสนกะจึงได้กล่าวว่า ท่านอาจารย์เสนกะ กรรมของมนุษย์ที่เป็นไปล่วงแล้วทำได้ยาก เป็นแดนเกิดที่ยินดีได้ยาก ข้าพเจ้าไม่สามารถจะปลดเปลื้องท่านได้ ขอท่านจงทราบเอาเองเถิด พระเจ้าวิเทหราชเมื่อไม่ทรงเห็นเครื่องยึดถือที่จะพึงทรงยึดถือ ทรงครั่นครามต่อมรณภัย ไม่สามารถจะตรัสอะไรอะไรกับพระมหาสัตว์ได้ ทรงลำริกว่า บางคราวแม้เสนกะก็รู้อุบายอะไรอะไร เราจะถามเขาดูก่อน จึงตรัสว่า ท่านจงฟังคำนี้ของข้าพเจ้า ท่านเห็นภัยใหญ่นั่นหรือ บัดนี้ข้าพเจ้าขอถามอาจารย์เสนกะ ท่านจะสำคัญสิ่งที่ควรทำอย่างไรในการนี้ พวกเราถูกมโหสถสละแล้ว ถ้าท่านรู้ก็จงบอกแก่เรา อาจารย์เสนกะได้ฟังดังนั้นคิดว่า พระราชาตรัสถามอุบายกับเรา งามหรือไม่งามจงยกไว้ เราจะกล่าวอุบายอย่างหนึ่งแด่พระองค์ คิดชนี้แล้วกล่าวว่า พวกเราจงเอาไฟเผาเสียตั้งแต่ประตู หรือจงจับมีดฆ่ากันและกัน ละชีวิตเสียพลัน อย่าทันให้พระราชาพรหมทัตฆ่าพวกเราให้ลำบากนาน พวกเราจะละชีวิตพลัน ปราสาทที่ตกแต่งแล้วนั่นแหละจะเป็นจิตกาธานไม้ของพวกเรา พระเจ้าวิเทหราชได้ทรงฟังดังนั้นก็เสียพระหฤทัย จึงตรัสว่า ท่านอาจารย์เสนกะจงทำจิตกาธานเห็นปานนั้นแก่บุตรภรรยาของตนเถิด แล้วตรัสถามปุกุสะเป็นต้น พวกนั้นก็กราบทูลด้วยถ้อยคำแสดงความเขลาตามสมควรแก่ตน พระราชาตรัสถามปุกุสะว่า ท่านจงฟังคำนี้ของข้าพเจ้า ท่านเห็นภัยใหญ่นั่นหรือ บัดนี้ข้าพเจ้าขอถามอาจารย์ปุกุสะ ท่านจะสำคัญสิ่งที่ควรทำอย่างไรในการนี้ ปุกุสะกราบทูลว่า พวกเราควรกินยาพิษ ละชีวิตเสียพลัน อย่าทันให้พระราชาพรหมทัตฆ่าพวกเราให้ลำบากนาน พระราชาตรัสถามกามินทะว่า ท่านจงฟังคำนี้ของข้าพเจ้า ท่านเห็นภัยใหญ่นั่นหรือ บัดนี้ข้าพเจ้าขอถามอาจารย์กามินทะ ท่านจะสำคัญสิ่งที่ควรทำอย่างไรในการนี้ กามินทะกราบทูลว่า พวกเราพึงเอาเชือกผูกให้ตาย หรือโดดลงบ่อให้ตายเสีย อย่าทันให้พระราชาพรหมทัตฆ่าพวกเราให้ลำบากนาน พระราชาตรัสถามเทวินทะว่า ท่านจงฟังคำนี้ของข้าพเจ้า ท่านเห็นภัยใหญ่นั่นหรือ บัดนี้ข้าพเจ้าขอถามอาจารย์เทวินทะ ท่านจะสำคัญสิ่งที่ควรทำอย่างไร ในการนี้ เทวินทะกราบทูลว่า พวกเราจงเอาไฟเผาเสียตั้งแต่ประตู หรือจงจับมีดฆ่ากันและกัน ละชีวิตเสียพลัน ถ้ามโหสถไม่สามารถจะปลดเปลื้องพวกเราโดยง่าย อันหนึ่ง บรรดาอาจารย์ทั้งสี่ เทวินทะคิดว่าพระราชานี้ทรงทำอะไร มาตรัสถามพวกเรา ในเมื่อไฟมีอยู่ยังจะมาส่งเป่าหิ่งห้อย ยกมโหสถบัณฑิตซะแล้ว คนอื่นจะสามารถทำความสวัสดีแก่พวกเราในเวลานี้ย่อมไม่มี พระองค์ไม่ตรัสถามมโหสถ มาตรัสถามพวกเรา พวกเราจะรู้อะไร คิดชนี้แล้วเมื่อไม่เห็นอุบายอื่นจึงกล่าวคำที่เสนกะกล่าวแล้วนั่นเอง เมื่อจะสรรเสริญมโหสถจึงกล่าวว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า ความประสงค์ในเรื่องนั้นเป็นดังนี้ พวกเราทั้งหมดจะวิงวอนมโหสถนั่นแหละ ก็ถ้าว่าแม้เมื่อวิงวอน มโหสถก็ไม่สามารถจะปลดเปลื้องพวกเราโดยง่าย ภายหลังพวกเราจะทำตามคำเสนกะ พระเจ้าวิเทหราชได้ทรงสดับคำของเทวินทะดังนั้น ทรงระลึกถึงโทษที่พระองค์ได้ทำแก่พระโพธิสัตว์ในกาลก่อน ก็ไม่ทรงสามารถจะตรัสกับมโหสถ ทรงคร่ำครวญจนมโหสถได้ยินถนัด ตรัสว่า บุคคลแสวงหาแก่นของต้นกล้วยย่อมไม่ได้ฉันใด เราทั้งหลายแสวงหาอุบายเครื่องพ้นจากทุกข์ก็ย่อมไม่ประสบปัญหานั้นฉันนั้น บุคคลแสวงหาแก่นแห่งไม้งิ้วย่อมหาไม่ได้ฉันใด เราทั้งหลายแสวงหาอุบายเครื่องพ้นจากทุกข์ย่อมไม่ประสบปัญหานั้นฉันนั้น การอยู่ของช้างทั้งหลายในสถานที่ไม่มีน้ำชื่อว่าอยู่ในที่ไม่ใช่ประเทศ เพราะว่าช้างเหล่านั้นอยู่ในสถานที่อันไม่มีน้ำชื่อว่าไม่ใช่ประเทศ ย่อมตกอยู่ในอำนาจของสัจจามิตรเร็วพลันฉันใด แม้การที่เราทั้งหลายอยู่ในที่ใกล้ของมนุษย์ชั่ว เป็นคนพาลหาความรู้ไม่ได้ ก็ชื่อว่าอยู่ในสถานที่ไม่ใช่ประเทศฉันนั้น ใจของเราสั่นและปากก็แห้งผาก เราเป็นเหมือนถูกไฟไหม้กลางแดด ไม่บรรลุถึงความเย็นใจ เตาของช่างทองรุ่งเรืองภายในไม่รุ่งเรืองภายนอกฉันใด ใจของเราย่อมเร่าร้อนอยู่ภายในไม่ปรากฏภายนอกฉันนั้น ก็บรรดาบัณฑิตมีประมาณเท่านี้ แม้คนหนึ่งซึ่งจะเป็นที่พึ่งอาศัยของเราในบัดนี้ก็ไม่มี พระเจ้าวิเทหราชทรงบ่นเพ้อไปต่างๆด้วยประการฉนี้ มโหสถบัณฑิตได้สดับดังนั้นคิดว่า พระราชาพระองค์นี้ทรงลำบากเหลือเกิน ถ้าเราไม่เล้าโลมพระองค์ให้สบายพระหฤทัย พระองค์จะมีพระหฤทัยแตกสิ้นพระชนชีพ จึงได้กราบทูลเล้าโลมว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า ขอพระองค์อย่าตกพระหฤทัยกลัวเลย ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมทัพ ขอพระองค์อย่าตกพระหฤทัยกลัวเลย ข้าพระองค์จักปลื้มพระองค์ผู้ดุจดวงจันทร์หรือดวงอาทิตย์อันราหูจับแล้ว หรือดุจช้างจมติดในเปลือกตม หรือดุจงูติดอยู่ในกระโปรง หรือดุจนกติดอยู่ในกรง หรือเหล่าปลาอยู่ในข่าย ผู้มีพลและพาหนะคุมล้อมอยู่ ให้พ้นจากความลำเค็ญ ข้าพระองค์จะยังกองทัพปัญจาละให้หนีไป ดุจไล่ฝูงกาด้วยก้อนดิน ข้าพระองค์ไม่ได้เปลื้องพระองค์ผู้เสด็จอยู่ในที่คับขันให้พ้นจากทุกข์ ชื่อว่าปัญญาของข้าพระองค์นั้นจะมีประโยชน์อะไร หรือบุคคลเช่นข้าพระองค์นั้นเป็นอมาตย์จะมีประโยชน์อะไร มโหสถเมื่อเล้าโลมพระเจ้าวิเทหราชให้สบายพระหฤทัย ประหนึ่งทำเมฆฝนให้ตกไปในป่าไฟไหม้ ได้กราบทูลคำนี้ว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า พระองค์โปรดสำคัญว่ามโหสถนี้ชื่อว่ามาก่อน มาเพื่อประโยชน์อะไร ข้าแต่พระมหาราชเจ้า ขอพระองค์อย่าตกพระหฤทัยกลัวเลย ข้าพระองค์จะเปลื้องพระองค์ให้พ้นจากทุกข์นี้ มโหสถบัณฑิตเล้าโลมพระเจ้าวิเทหราชให้สบายพระหฤทัยด้วยประการฉนี้ ฝ่ายพระเจ้าวิเทหราชได้ทรงสดับคำของมโหสถก็กลับได้ความอุ่นพระหฤทัยว่า บัดนี้เราได้ชีวิตแล้ว เมื่อพระโพธิสัตว์บรรลือสีหนาทชนทั้งปวงเหล่านั้นก็พากันยินดี ลำดับนั้นเสนกะถามพระโพธิสัตว์ว่าท่านบัณฑิตท่านเมื่อพาพวกเราทั้งหมดไปจะไปได้ด้วยอุบายอย่างไร มโหสถแจ้งว่าข้าพเจ้าจะนำไปทางอุโมงค์ซึ่งตกแต่งไว้พวกท่านจงเตรียมไปเถิด เมื่อจะสั่งโยธาให้เปิดประตูอุโมงค์กล่าวว่าเน่พ่อหนุ่มๆพวกเจ้าจงลุกมาจงเปิดประตูอุโมงค์ ประตูห้องติดต่อเครื่องยนต์ พระเจ้าวิเทหราชพร้อมด้วยเหล่าอมาตย์จะเสด็จไปโดยอุโมงค์จงเปิดประตูห้องนอนร้อยเอ็ดห้อง จงเปิดประตูโคมดวงประทีปร้อยเอ็ดโคม คนใช้ของมโหสถเหล่านั้นลุกไปเปิดประตูอุโมงค์ อุโมงค์ทั้งสิ้นมีแสงสว่างทั่วไปสว่างไสวประหนึ่งเทวสภาที่ได้ประดับแล้ว ผู้คนรับใช้ของมโหสถบัณฑิตได้ฟังคำของมโหสถแล้วจึงเปิดประตูอุโมงค์และเครื่องสลักห้ามอันประกอบด้วยยนต์ พวกนั้นเปิดประตูอุโมงค์และแจ้งให้มโหสถทราบ มโหสถก็กราบทูลพระราชาว่าได้เวลาแล้วพระเจ้าข้าขอเชิญเสด็จลงจากปราสาท พระราชาก็เสด็จลง เสนกะเปลื้องเครื่องพันศีรษะแล้วผลัดผ้าอยากรั้ง ลำดับนั้นมโหสถเห็นกิริยาแห่งเสนกะจึงถามว่า นั่นท่านอาจารย์ทำอะไร เสนกะตอบว่า ในบัณฑิตธรรมดาทั้งหลายไปโดยอุโมงค์ต้องเปลื้องผ้าโพกอยากรั้งไป มโหสถจึงแจ้งว่าเนอาจารย์เสนกะ ท่านอย่าสำคัญว่าคนเข้าอุโมงค์ต้องก้มคุกเข่าเข้าไป ถ้าท่านใครจะไปด้วยช้างจงขึ้นช้างไปถ้าท่านใครจะไปด้วยม้าจงขึ้นม้าไป เพราะอุโมงค์สูงประตูกว้างสูงสิบแปดศอกท่านจงประดับตกแต่งตัวตามชอบใจไปก่อนพระราชา ฝ่ายพระโพธิสัตว์จัดให้เสนกะไปก่อนให้พระราชาเสด็จไปท่ามกลางตนเองไปภายหลัง เหตุไรมโหสถจึงจัดอย่างนี้ เพราะพระเจ้าวิเทหราชจะได้ไม่ทอดพระเนตรอุโมงค์อันตกแต่งแล้วค่อยๆเสด็จไป ข้าวต้มข้าวสวยของเคี้ยวเป็นต้นประมาณมิได้ มีไว้เพื่อให้มหาชนในอุโมงค์ คนเหล่านั้นเคี้ยวดื่มพลางแลชมอุโมงค์ไป ฝ่ายพระมหาสัตว์ทูลเตือนพระเจ้าวิเทหราชว่า เชิญเสด็จไปเชิญเสด็จไปพระเจ้าข้า